น้องลูกหมู สวัสดีค่ะ วันนี้คุณลูอิสไลฟ์30 นาทีเป๊ะเลย ไม่เผื่อเลยอะ <laughs> สวัสดีค่ะทุกท่านขอบคุณมาก ๆ นะคะ ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วค่ะ เอาตั้งหลักใหม่ ตั้งหลักดี ๆ ลูก ขึ้นเนินแล้ว น้องแบงค์ <laughs> เล่นอะไรคะ ให้ดูโรเบิร์ตค่ะ น้องลูกหมูให้ดูโรเบิร์ตค่ะ ได้16 นาทีแล้ว เดี๋ยวขอครึ่งชั่วโมงแล้วกันนะคะ ขอแบบคุณลูอิส พี่สาวบุญสวัสดีค่ะ คุณผัดไทยสวัสดีค่ะ คุณผัดไทยขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจค่ะ โอ้โหมีอยู่3คนข้างบนน่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ ให้ดูของเล่นค่ะ น้องลูกหนอนพี่ดูของเล่น ด้านนี้จะเป็นพระอาทิตย์ตกดินตรงด้านนี้นะคะ ลูกหนอนให้เห็นดอกไม้สวยๆหรือยัง สวัสดีค่ะ บ้านนอกบ้านนา Channel ขอบคุณมาก ๆ นะคะ ขอบคุณค่ะ คุณลูอีสสวัสดีบ้านนอกบ้านนาค่ะ หน้าม่วนม่วน <laughs> ไม่รู้จะไลฟ์อะไรค่ะ ชมดอกไม้สวย ๆ ค่ะ เนี่ยค่ะ พี่บูลเพิ่งจะเริ่มบานค่ะ ยังบานไม่ครบ แต่ว่าปีนี้ช่อไม่ใหญ่ ดอกไม่ใหญ่ค่ะ ดอกเล็กๆ เขาโดนหิมะถล่มนึกว่าจะไม่มีดอกให้แล้ว น้องแบงค์หายไปไหนแล้ว บอกป้าวันอย่าไลฟ์ดึก ผู้จัดการ ขอบคุณคุณผัดไทยค่ะ ขอบคุณหัวใจ หัวใจอะไรนะคุณลูอีสหัวใจอุ้ม โอ้ยน้องแบงค์ให้ภูเขาไฟระเบิดมาเลย